มีลูกอายุ แปด เดือน ตอนนี้กังวลว่าจะให้ลูกนอนรวมกับพ่อแม่หรือฝึกให้นอนแยกเนี่ย เมื่อไหร่ดี ถ้านอนแยกตอนนี้เลยจะได้ไหม ปัญหาก็คือว่าคุณแม่เนี่ยอยากนอนกอดลูก แต่ความกังวลคือกลัวลูกจะติดแม่ กลัวลูกจะไม่เป็นอิสระก็คือลูกจะไม่ออกไปแยกตัว ขาดระเบียบวินัย เออ และนอกจากนี้เขายังถามเพิ่มว่าลูกผู้ชายนอนกับแม่ไปนานๆเนี่ย มันจะเหมาะสมหรือเปล่านะอืม มันจะเหมาะสมหรือเปล่า อันเนี้ยเขาถามมา ผมก็เลย เอ่อ จริงๆผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะ ว่าในขวบปีแรกเราทำอะไร ไอ้เรื่องการนอนเนี่ยนะ เออ ใน ในสังคมของตะวันออกกับตะวันตกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็บางส่วนนะ นิยมที่จะแยกให้ลูกออกไป แล้วก็มีอินเตอร์คอมอะไรเงี้ย มีกล้องดูลูก แล้วก็พ่อแม่ก็ ก็แยกนอนไป คราวนี้สังคมตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่ลูกนอนกับพ่อแม่นานหน่อย นอนกับพ่อแม่นานหน่อย อืม หรืออย่างน้อยๆ เอ่อ ถ้าจะแยก ถ้าจะแยกกันก็คือแยกเตียงแต่นอนห้องเดียวกัน ในความคิดเห็นของผมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน เป็นความคิดเห็นของผม คือผมก็เชื่อในการเติบโตแบบขั้นบันไดของอีริกสันนะ ของอีริกสันก็คือในช่วงขวบปีแรกเนี่ย มันเป็นช่วงที่พัฒนาการเนี่ยมัน มันต้องการความไว้ใจโลกใช่ไหม Trust versus mistrust ก็คือ เรา เราไว้ใจว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ มันไม่อันตราย เช่น เราร้องตอนกลางคืนแล้วมีคนดูแลเรา เราได้นอนกอดแม่ เราได้อยู่กับแม่ เราได้กลิ่นแม่อยู่เงี้ย เรามนุษย์ใช้เวลาหนึ่งปีในการทำเรื่องนี้ คือให้โลกมันน่าอยู่ เขาเป็นจิตวิญญาณดวงหนึ่งจุตินะ เทวดาตายเขาเรียกตาย ลงมาเป็นคนคนหนึ่ง หนึ่งปีแรกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือโลกใบนี้มันคืออะไร น่ากลัวจัง เฮ้ย เสียงอะไร เสียงบีบแตรเหรอ เสียงเครื่องยนต์เหรอ เสียงหมาเห่าเหรอ มันอันตรายไหม มันปลอดภัยไหม โอ้ มันน่ากลัวมากนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ในช่วงปีแรกเนี่ย เขาต้องสร้างความไว้ใจโลกก่อน ความไว้ใจโลกเนี่ย คือได้มาจากการตอบสนองทารกอย่างสม่ำเสมอ หิวมีนมให้หนาวก็ห่มผ้าอะไรอย่างเงี้ย เหงาก็อุ้มกอดบอกรักใช่ไหม พอเขาไว้ใจโลกแล้ว เขาถึงจะรู้ว่า อ๋อ โลกใบนี้มันน่าอยู่นะ โลกใบนี้มันน่าอยู่ เขาถึงจะไปต่อ ถึงจะไปต่อ เวลาจะฝึกอะไรต่อจากนี้มันก็ง่าย เพราะว่าเขารู้ว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความเห็นของผมก็คือว่า หนึ่งปีแรกเนี่ย คือสัมผัสอุ้มกอดบอกรักเยอะๆมันก็คงไม่เป็นอะไรนะฮะ คือมันจะมีความเชื่อในยุคก่อนว่าเด็กจะติดมือใช่ไหม เด็กติดมือ อย่าไปอุ้มเยอะเด็กติดมือปล่อยร้องปล่อยร้องไป ซึ่งในที่สุด พอมีคนพูดถึงเรื่องของความไว้ใจโลกเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ตัวผมเองก็เชื่อเชื่อว่าปล่อยให้เด็กร้องเนี่ยไม่ดีนะเขาต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์มีความมั่นคงทางใจเขาถึงจะกล้าไปต่อ อย่างเช่นเขาล้มแล้วมีคนมาอุ้มถ้าไม่มีคนมาอุ้มโอ้จากนี้ไปไม่เดินดีกว่าเดี๋ยวล้มแล้วไม่มีใครมาดูแล้วก็มันจะลุกลามไปจนถึงไม่พูดดีกว่าไม่ทำโน่นทำนี่ดีกว่าไม่พัฒนาตัวเองดีกว่าเพราะว่ามันน่ากลัวเหลือเกินโลกใบนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งขวบปีแรกเนี่ยบ้านผมเองไม่ได้ฝึกอะไรลูกเลยนะครับไม่ได้ฝึกอะไรลูกเลยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ฝึกให้ไปแยกนอนนะก็ฝึกบ้างก็คือหมายความว่าฝึกให้เขาเปลี่ยนนมฝึกให้เขากินอาหารฝึกให้เขาอะไรเนี่ยมันฝึกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ไอ้เรื่องที่มันจะฝึกโดยที่ให้เขาแยกตัวเนี่ยไปนอนอีกห้องนึงเนี่ยสำหรับบ้านผมผมผมไม่ได้ทำนะมันมันไม่ถึงเวลานะอืมก็เพราะฉะนั้นสำหรับคุณแม่ท่านนี้คำตอบก็คือว่าเด็กแปดเดือนเนี่ยถามว่ามันต้องแยกห้องนอนไหมอืมตัวผมเองคิดว่ามันมันนอนด้วยกันเนี่ยมันมีข้อดีไงอันที่หนึ่งก็คือเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะมันได้อุ้มกอดบอกรักเด็กมันก็รู้สึกมีความมั่นใจมีความไว้ใจโลกนะมีความไว้ใจโลกอันที่สองก็คือถ้าถ้าแม่ยังให้นมลูกอยู่บางคนก็ให้ยาวไปถึงปีหนึ่งถ้านอนห้องเดียวกันมันก็ง่ายกว่าใช่ไหมนอนห้องเดียวกันก็ง่ายกว่าสะดวกให้นมตอนกลางคืนแม่ลูกก็ไม่คือให้เข้าเต้าแล้วก็หลับไปอะไรเงี้ยมันก็ง่ายเออเสริมเสริมความผูกพันเนี่ยก็คือตรงไปตรงมานะอุ่นใจทั้งสองฝ่ายทั้งลูกทั้งแม่เห็นไหมเมื่อกี้แม่เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเขายังอยากกอดลูกอยู่เห็นไหมคือมันไม่ใช่แค่ลูกที่ยังแยกไม่พร้อมจะแยกตัวนะตัวแม่เองก็ยังไม่พร้อมจะแยกตัวเพราะฉะนั้นหนึ่งปีแรกก็ไม่รู้จะแยกไปทำไมแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่บ้านนะบ้านผมไม่แยกนะบ้านผมก็รู้สึกว่าหนึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ด้วยกันไปเยอะๆนะโอเคพูดถึงงานวิจัยในคำถามที่สองที่เขาบอกว่าถ้าไม่ไปนอนแยกกันเนี่ยมันจะเอ่อเกี่ยวข้องกับลูกติดแม่ไหมคำตอบก็คือไม่เกี่ยว <laughs> คำตอบก็คือว่าถ้าเด็กมีความมั่นคงทางใจเนี่ยการติดแม่การอะไรเนี่ยมันจะน้อยลงนะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์ก็คือถ้ารู้แล้วล่ะแม่ไม่เห็นแม่ แต่แม่ก็จะมาอีกแป๊บหนึ่งแม่ก็จะมา อันนี้เด็กเขารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ แม่เข้าไป เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้เด็กเขาก็เล่นก็แก๊กก็แก๊กของเขาไปอันนี้มีความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวว่าแยกนอนแล้วจะฝึกการแยกตัวนึกออกไหมมันไม่เกี่ยวเลยแต่ผมว่ามันให้ผลตรงข้ามด้วยซ้ำไป ถ้าเราไปแยกแล้วเด็กเขาเกิดไม่มั่นคงทางอารมณ์เขายิ่งจะติดแม่เข้าไปใหญ่เลย อืมนะผมว่าสร้างความมั่นคงทางอารมณ์น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า ส่วนประเด็นเรื่องเพศว่าเออลูกชายกับ กับแม่นี่นอนด้วยกันนะมันเป็นยังไงนี่มันไม่มีไม่มีประเด็นนี้เลยนะไม่มี ทางวัฒนธรรมทั่วไปของโลกใบนี้เด็กผู้ชายนอนกับแม่ สามถึงห้า ปีก็ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรไม่ได้มีปัญหาพัฒนาการใดๆทั้งสิ้นนะ อืมนะ พวกนี้ก็ ตะวันตกเขาก็ชอบแยกตัวเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเออการคุณภาพการนอนของพ่อแม่ความเป็นอิสระของพ่อแม่มันก็จะเยอะกว่า ผมมองข้อดีไว้แค่นั้นเองสำหรับตัวผมนะ อืมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของคุณแม่ท่านนี้ตัวผมเองคิดว่าแปดเดือนเนี่ยก็ก็ยังเร็วนะสำหรับการแยกตัวนะ ในข้อที่คุณกังวลเนี่ยหมายความว่าถ้าถ้าถ้าไม่ฝึก เขาจะติดแม่ไหมอันนี้ไม่มีผลไม่มี paper นะไม่มีงานวิจัย นะครับก็คือไม่มีงานวิจัยที่สนับสนุนนะว่าเฮ้ยถ้าถ้าคุณไม่ฝึกให้ลูกนอนคนเดียวแล้วเขาจะไม่ยอมแยกตัวไม่ใช่นะคือผมว่ามันตรงข้ามอืมก็คือถ้าเด็กมีความมั่นคงทางอารมณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็แยกเอง นะ เออส่วนเรื่องลูกชายลูกสาวพูดเอ้ยลูกชายที่นอนกับแม่เนี่ยพูดไปแล้วไม่มีผล คำแนะนำก็คือฟังความรู้สึกตัวเองครับถ้าคุณยังรู้สึกอยากนอนกับลูก คุณรู้สึกอุ่นใจที่จะนอนกับเขา คุณนอนกับเขาแล้วคุณรู้สึกหลับสบายไม่กังวล และลูกก็ยังรู้สึกดีที่ได้นอนกับคุณ ผมว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องแยกนะ คราวนี้จะแยกเมื่อไหร่ก็ก็ลองดูตามช่วงวัยส่วนใหญ่ถ้า ศูนย์ถึงหนึ่งปีเนี่ยนอนนอนกับแม่ไปก่อนสร้างความไว้ใจโลกไปก่อนนะ หนึ่งถึงสองปีถ้าอยากจะฝึกให้ลูกแยกตัวออกไปบ้าง ก็ อาจจะ นอนห้องเดียวกันเออนอนห้องเดียวกันแล้วก็มีเตียงเล็กๆนะ มีเตียงเล็กๆแล้วก็ ใช้ หมายถึงว่า แยกเตียงแต่ไม่แยกห้องเออแยกเตียงแต่ไม่แยกห้องเอาแบบนั้นแหละไปก่อนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปี นะครับ แล้วก็ในช่วง สองถึงสาม ปีเนี่ยเด็กเขาอาจจะเริ่ม พัฒนาความเป็นตัวตนบางคนอาจจะอาจจะ อาจจะอยากแยกเองนะแต่ว่าผมผมว่าน้อยนะครับเขาก็ยังแฮปปี้ที่จะนอนกับพ่อแม่ตัวผมเอง นอนกับแม่ถึงประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบ แล้วก็ผมขอแยกตัวออกไป เพราะว่าผมต้องการอ่านหนังสือ เห็นไหม ขยันไหม แปดขวบเนี่ยผม ผมต้องตื่นมาอ่านหนังสือตอนเช้ามืด ตื่นมาอ่านหนังสือหมายความว่า ผมอ่านหนังสืออัดเทปอะ แล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าผมจะอัดเทปมันต้องมีเสียง แล้วผมก็ไม่อยากกวนพ่อแม่ ตอนนั้นผมก็เลยขอแยก ก็คือตอน อยู่ประมาณสักปสอง ปสอง ปสามอะนะ ผมแยกตัวออกไปนอนคนเดียว เพราะว่าผมต้องตื่นมาอัดเทป อัดเทปบทเรียนนะฮะ อ่านหนังสือสปช สรน กพอ อะไรเงี้ย เออ อัด อัดไปในเทปคาสเซ็ต แล้วก็ฟัง อืม ตอนนั้นนะผมแยกตัว ผมถึงจำได้ไงว่าผมแยกตอนประมาณแปดเก้าขวบนะครับ ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหา ตอนนี้ผมก็เป็นผู้ชายปกติ สามถึงห้า ปีเนี่ย เออ ก็เป็นช่วงที่น่า น่าลุ้นนะฮะ ถ้าเขาอยากแยกตัวออกไปเนี่ย ก็ยังน่าจะ น่าจะมีความมั่นใจได้นะฮะ มีความมั่นใจได้ สิ่งสำคัญสำหรับการนอนในเด็กเล็ก อืม อาจจะไม่ใช่อยู่ที่ว่าการนอนกับพ่อกับแม่หรือเปล่า สิ่งสำคัญมันอาจจะอยู่ที่การสร้างกิจวัตรการนอนที่ดีนะ เอ่อ ภรรยาผมพูดเสมอว่าอยากทำอะไรให้มันง่ายสำหรับเด็กเนี่ยนะ เราต้องทำให้มันเป็นกิจวัตร คือให้เขารู้เลยว่า ถึงขั้นตอนนี้แล้วจะต่อไปเป็นขั้นตอนอะไร แล้วจะต่อเป็น เป็นขั้นตอนอะไร อย่างเช่น การนอนเนี่ยเหมือนกัน อย่างบ้านผมเนี่ยก็จะมีพิธีกรรม เอ่อ ก็คือ เปลี่ยนชุดนอน ค่อยๆปิดไฟทีละดวง อ่านนิทาน ใช่ไหม อ่านนิทาน แล้วไฟมันก็จะค่อยๆมืดลง และ แม่เขาก็จะค่อยๆเปิดเพลง เบาๆ เพลงที่เป็นเมโลดี้ กล่อมนอน ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง พอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยลูกเขาก็จะรู้แล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องนอน นะฮะ อันนี้คือการสร้างกิจวัตร ผมว่าสำหรับเด็กสำคัญกว่าสิ่งอื่น แล้วก็ ให้รู้ว่า กลางคืนคุณตื่นมาก็ไม่มีใครเล่นกับคุณนะ อืม ไม่ต้องตื่น เออ ตื่นมาก็ไม่มีใครเล่น ไม่มีการเปิดไฟ ไม่มีการหยิบนมมาให้กินทั้งนั้น สำหรับลูกผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เข้าอายุเจ็ดเดือนนะฮะ เจ็ดแปดเดือน ก็คือกลางคืนก็ อ้อแอะแอะหาท่าลงนิดหน่อย แต่ไม่เคยร้องกินนมอะไรไม่มี ไม่มีการตื่นมาเล่นนะฮะ กลางคืนต้องนอน อันนี้คือกิจวัตร ถ้าเราสร้างกิจวัตร อย่างสม่ำเสมอได้เนี่ย ชีวิตจะดีขึ้นนะ ชีวิตจะดีขึ้น บรรยากาศก่อนนอนมันต้องผ่อนคลาย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย ค่อยๆปิดไฟทีละดวง อ่านนิทาน เปิดเพลง แอร์เย็น เออ แล้วก็ ปิดไฟปุ๊บ ถึงเวลาหลับก็หลับ อืม นะฮะ ก็คงอย่างนั้น สำหรับเด็กแรกเกิดใหม่ๆก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งรู้จักซิดไหม เอส ไอ ดี อ่ะ เออ Sudden Infant Death อ่ะคือต้องระวังเตียงต้องไม่นุ่มเกินไป ตุ๊กตุนตุ๊กตาผ้าห่มมันต้องไม่หนา ตุ๊กตาไม่ต้องมีบนเตียงนอนของเด็กนะ แล้วก็พ่อแม่ที่นอนกับเด็กเนี่ยต้องต้องไม่หลับลึกเกินอ่ะต้องไม่เสพไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าถ้าเหนื่อยล้าเกินไปเนี่ยหลับสนิทไม่รู้ตัวบางทีทับลูกไง มันก็เกิด มันก็เกิดทารกเขาก็ขาดอากาศหายใจโดยเฉพาะเด็กเล็ก ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปของคำถามนี้นะ ก็ มันไม่มีคำตอบตายตัวว่าแยกหรือไม่แยกดีกว่า ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ค่านิยมเนี่ยตะวันออกตะวันตกก็เชื่อไม่เหมือนกัน ถ้าคุณแม่ ยังมีความสุขกับการนอนด้วยกันกับลูกอยู่ ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้อง รีบเปลี่ยนแปลงนะอืมคงไม่ต้องกังวลกับเรื่องอื่นๆเพราะผมบอกแล้วว่า ในงานวิจัยเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะไม่มีผล อืมแล้วก็โดยทาง ทฤษฎีแล้วผมก็เชื่อว่าหนึ่งปีแรกเนี่ยอยู่กับแม่เยอะๆอยู่กับพ่อเยอะๆให้เวลาเยอะๆให้ความสม่ำเสมอในการดูแลเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า โอเคนะเพราะฉะนั้นตอบคำถามนะก็คือว่าอืมก็ถ้ายังไม่อยากแยกก็ยังไม่ต้องแยกหรอกถึงเวลาแยกเมื่อไหร่ก็ค่อยแยกการไม่แยกก็มีข้อดีหลายอย่าง ให้นมให้อะไรก็ง่าย ลูกก็อุ่นใจตัวคุณเองก็อุ่นใจนะ ก็ลองดูกันนะฮะก็ลองไปปรับดู